รวยรวยมันคง
รวยนะ เงินทองไหลมาเทมาเลย
มั่งมีสีสุข เอา
ขยับเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ออกมาแล้ว ให้เขาเบรก ช่างเขานั่น
จุดประทัดไหม
ประทัดไม่มี
เอาเหรอ
ร้านค้าไม่มีดีไปซื้อเทียนก็ได้แต่มันฟัน
รวยรวยรวยเงินทองไหลมาเต็มมา
รวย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 
เก่งมาก
ไม้มาค้ำไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวไปถูกอย่างเดียวเก่งมาก
เอานะ เดินข้ามเสานะ
ไปต้นต้น
ต่อต่ออย่ามาสิ
เอ็นดูมาเอ็นดู
ไปจับ
มาเร็วมาเร็ว
จับ
เอาต่อต่อแล้ว
เอานะ เอา
3 4
เอ็นดูมาแม่มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมั่นคง
ดันมาเตะ
เตะไอ้ลวดนี่แหละ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปล่อยเลยเดี๋ยวช่างเขาจะ
อ่า
ไอ้มันนี่
มาค้าขึ้น
เนี่ยคุมลง
โอเค
พ่อได้แค่สองเหรอ
เขาทำ
เสาเอกเสาโทครับเอ็นดู
เอ็นดู ไปเดี๋ยวลูกสวัสดีครับ บ้านใครเนี่ยบ้านหนูใช่ไหม
มาคู่นี้เข้ากล้องหน่อยนี่ได้ออกช่องเจ็ด
บ้านน้องเอ็นดูใช่ไหมน้องเอ็นดูพักดี ให้รวยๆเฮงๆนะครับ
สุขมาค้าขึ้นนะทำอะไรก็ร่ำรวย
มาก
ได้เงินได้ทองไหลมาเทมา อย่างน้ำคงคาไม่ขาดสาย
เนาะ
เอาค้อนมาที่ไอ้เย็น พ่อไปไหนล่ะ
เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นให้มีงานเยอะ
พ่อมาตอกไอ้ไม้มงคลในหลุมให้ฉันหน่อย
ๆเอ็ดงั้นแม่กลับอันนี้
เอาเหรอ
รีบไปไหนอะ
ไปเก็บหมู
ค้อนมา
ไม้มงคล
ใครหยิบไปเปล่า
อ๋อ
ทูบหมดนะก็ลาตะตังได้วะ
เอาตังค์ที่เสาออกเหรอ
เดี๋ยวก่อนสูบหมดแล้วก็ถึงลาออกเลย
เออเอาตังค์ที่เสาออกก่อน
อ่ะพ่อ
ออกเลยออกเลย
ยัง
เนี่ยพ่อก็ตอกไปข้างๆนะ
อ๋อยังเขาจะยัง
ให้ทูบหมดก่อน
อ๋อยังให้ทูบหมดก่อนอ่ะมั่งมีรวยๆที่ไป
รอทูบหมดแล้วก็ค่อยเอาออก
ถ่ายวิดีโอหน่อย
ครับไม้มงคลนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะช่วยอวยพรให้ด้วยนะครับ
มาที่นี่นานปะ
อันนี้เสาโทนะครับอันนี้เสาเอกนะครับ
ดูมากราบมาไหว้
ปู่เนียบนะครับ ปู่น้องเอ็นดูกำลัง ตอกเสาตอกไม้มงคลให้นะครับ
วันนี้หนูเอามาแล้วมายงกับขนุน
เอ็นดูมากับปู่นี่
ไม่ก็จะให้ตัวเอง
ตรงนู้น
เงินทองไหลมาเทมา
ต้องดูวันใช่ไหม วันนี้ได้ไหม
อย่ากดปู่นะลูก
ถ้าเสร็จแล้ววันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวล้ม
วันนี้มันยังแกะไม่ได้ก็ต้องไว้
อ๋ อ เดินต้องวันสองวันเนี่ยมาปลูกพร้อมกันก็ได้มะยมกับขนุนจ้ะ
เดี๋ยวพอดีป้าเขาต้องวิ่งคงวิ่งคานอะไรอีก
คำมาคูณ
ร้อนเนี่ย บ้านเหรอ
ลมเย็น
กลับบ้านเนี่ย
แม่ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ยายเอาไปเสียบหมู ตอกไปเลยน่ะ
ร้อนตรงนู้นอยู่ตรงเสือกับน้อง
ตอกให้หมดเลยพ่อ
เล่นกับน้อง เอาพี่ไปแปะไปเล่นกับน้องไปเล่นกับพี่นะโทรศัพท์นะ
พอจะเริ่มทำงานเป็นไงแดด
ไปที่เอาไปกับพี่ไปเล่นกับพี่แถวนู้นไปเลย ไปพาไป
ดูอยู่นู้นน่ะดูยืนในร่มก็ได้ปะ ไปนู่นน่ะเอ็นดู
ดูอย่าเดินไปเดินมาเสาไม่ได้นั่นลูก
ดูเอ้ย เอ็นดูบางนี้ ดูนู่นในร่ม
ก็ใน
ไปนั่งกับแม่ไปหาแม่ไป
พื้นที่มันได้ระดับแล้วไงแล้วก็
ครับ
เสาก็ตั้งตรงได้
วันนี้ก็ขึ้นเสาเลยเหรอนะ
ครับขึ้น
ขึ้นเสา แล้วมีใครมาช่วยทางนู้นเขามาช่วยไหมน่ะที่ว่าเอาเสามาลงอ่ะ
ใส่ผ่าน
เราก็เอาเอง
ก็เนี่ยเดี๋ยว3-4 คนก็หามลงกันหมด
เอาขึ้น
อันนี้9 บาทแล้วไม่ต้องนั่นใช่ไหมคะ
ไม่ต้องนะ
เก็บไปเลยเก็บไม่ต้องฟัง
ทำเป็นฝันถูกไป เนี่ยก็ตั้งเขาทำไม่ดีเสร็จเดี๋ยวเขาหาระดับตั้งเขาเองเทปูนทับ
ช่างก็ทำเองแหละ
ก้นหลุม ผสมเลยเนี่ยไม่เทนี่ก่อนแล้วหาระดับสองต้นก่อน
หาต้องหาหมดอ่ะ
จะได้
หาหมด
ต้องหาหมดเลย
อันนี้เสาเอกนะครับ
ไปพร้อมกันนะมันต้องได้ทุกทิศอ่ะ เราจะได้เทไอ้นี้
เป็นตอกไม้มงคลนะครับ
หาลาย
9 ชนิดนะครับ
เดี๋ยว ย้ายมาริมเสา
ปู่น้องเอ็นดูนะครับ
ก็เดี๋ยวแบ่งครึ่ง ริมเสา นี่เลยครับนี่เนี่ย
เสียมาล่มนะ
อันนู้นเสาโทครับ
รอเขาเสร็จก่อน
เดี๋ยวหนูต่อสายยาง
ก็ใช่รอให้ทูบเขาหมดเขาจะได้
ไฟ
เราจะได้เอาเสาเข้าของเรา
สายไฟเอามาป่ะเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยว
วันนี้ใช้ไฟป่ะ
มาไม่ได้ใช้ไฟอะไร อาจจะใช้ ตอน บ่ายๆเพราะเดี๋ยวไปเอา
ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ช่วยอวยพรให้น้องเอ็นดูภักดีนะครับ มีบ้านอยู่กันร่มเย็นเป็นสุขเฮงๆรวยๆนะครับ
ไปไว้ฝั่งโน้นให้หมดเลยไอ้พ่อมาของมาลงอ่ะ รถไปไว้ฝั่งโน้นเลยลูก